วันนี้เรามารีวิวครับ bluetooth นะครับ เชื่อมครับ Nissan March ของผมครับ โดยเสียบไปที่ ตรงนี้ครับ USB ตรงนี้ครับ ดูครับดูตรงนี้นะครับ พอดีเครื่องเก่ามันพังไปครับ อันนี้เป็นเครื่องใหม่ครับ ซื้อจาก Lazada ครับ ราคาก็ไม่กี่สิบไม่ถึง100ครับผม ใช้ได้จริงครับ ผมซื้อมาสองเครื่องครับ อันนี้เครื่องที่สองนะครับ เดี๋ยว แกะดูสินค้าในนะครับ มันเหมือนแฟลชไดรฟ์ USB เลยครับ ดูนะครับ โอ้ย ทำมือเดียวครับจะลำบากหน่อย เดี๋ยว ตั้งกล้องถ่ายเห็นไหมครับ โอเค นี่ครับ ตรงนี้นะครับนะ เหมือน USB ครับ ถอดออกมาครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาสายครับ มีสองสายนะ สายนี้นะครับ โดยเอา ฝั่งหนึ่งนะครับ จิ้มไปที่ตูดนะครับ แล้วก็ดูนะครับ แล้วก็เราเอาเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีไฟขึ้นมานะครับ ทุกคนดูนะครับ แล้วก็อีกสายนึงครับ เอาเข้า อีกเส้นด้านบนนะครับ ปุ๊บ โอเค ตอนนี้อันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวดูนะครับ เปิด AUX เดี๋ยวผมทดสอบไปดูนะครับ stop ก่อนนะครับ เปิดที่ AUX นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าเชื่อมต่ออีกทีนะครับ ถอดออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าใหม่นะครับ
Power on.
โอเค มันมีเสียงแบบนี้เข้ามานะครับ แล้วก็
Connected.
Connect check ก็คือ เชื่อมต่อเลยนะครับ